ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า วิปลาสสามอย่าง วิปลาสอย่างแรกก็คือ สัญญาวิปลาส สัญญา หมายถึงความจำ ที่เราจำสิ่งต่างๆได้ จำชื่อตัวเองได้ จำทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราได้ และจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ เราผ่านมาได้ และจำอะไรได้ต่างๆเนี่ย ก็คือสัญญา สัญญาหมายถึงความจำ แต่ว่าความจำ เมื่อ วิปลาสไป ก็ทำให้ ความจำได้ หมายรู้ความกำหนดหมาย ได้คลาดเคลื่อนจาก ความเป็นจริงไป สิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงอย่างนี้เป็นต้น คิดว่า ร่างกายของเราเที่ยง คิดว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่อยู่บนโลกใบนี้เที่ยง หรือว่า เห็นว่า ทุกข์ เราเป็นทุกข์อยู่เนี่ยก็ ว่าเป็นสุข สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนก็ว่า เป็นตัวตน สิ่งที่ ไม่ใช่ของสวยงามก็ว่า สวยงาม เคยเห็นว่า เปลี่ยนแปลงไป มันเป็นสภาพไม่จริง เป็น เป็นผู้ที่มีความเห็นไม่ตรงกับความจริง เรียกว่า สัญญาวิปลาส ในประการที่สองจิตตวิปลาส ถ้าเรื่องจิตก็เรื่องของความคิด ความคิดความอ่านความเห็น มีความคิดที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง สิ่งที่ไม่สวยว่าสวย สิ่งที่ไม่งามว่างาม อย่างนี้เป็นต้น จิตก็คิดปรุงแต่งไป คิดไป คิดไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือ คลาดเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา ในประการที่สามทิฏฐิวิปลาส ทิฏฐิก็คือความเห็น มีความเห็น ไม่ตรงกับ สภาพความเป็นจริง สิ่งที่ไม่จริงว่าจริง จริงกับเห็นว่าไม่จริง ก็จะมีความเห็นอยู่อย่างนี้ คือมันตรง มีความคิดเห็น ไม่ตรงกับสภาพ ความเป็นจริงไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบกายเราแม้กระทั่งตัวเรา ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่วิปลาสนี่ก็คือเห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไป ไม่ว่าจะเป็นสัญญาวิปลาส จิตตวิปลาส ทิฏฐิวิปลาส ทั้งสามอย่างนี้ก็ เห็นคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไป อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง เจริญพร